ถึงพี่จะเป็นแค่วินอะแต่พี่ก็หวังดีกับหยดนะ ไอเนี่ยมันไม่น่าไว้ใจ
เป็นแค่วิน ทำหน้าที่อย่างกับตำรวจมันไม่มากไปหน่อยเหรอวะเอาเวลาไปรับส่งคนดีกว่าไหมไอ้กระจอกเอ้ย
ไปกันเถอะพี่เฟียสฉันหิวข้าวแล้วค่ะ
ไปสิจ๊ะ เฮ้ยอีก2 วันพี่ก็ต้องย้ายกะแล้ว
และนี่ตกลงไม่มีใครยอมแลกกะกับพี่เลยเหรอจ๊ะ
ยังไม่มีเลยอ่ะก็ต้องทำไปก่อนจนกว่าจะมีคนยอมแลกอ่ะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันทุกวันแล้วอ่ะ งั้นคืนนี้เราไปเที่ยวกันนะจ๊ะ
ฉันก็อยากไปนะแต่กลัว เมียพี่มาเห็นน่ะ
เกี่ยวอะไรกับเขาเล่า พี่เขาเลิกกันแล้วที่อยู่อ่ะก็เพื่อลูกหยดก็รู้
แต่คนอื่นก็ไม่รู้นี่คะใครๆก็คิดว่าพี่กับเขายังคบกันอยู่
พูดเท่าไหร่หยดก็ไม่เชื่อทำไมหยดไม่ลองมาเที่ยวกับพี่สักครั้งล่ะหยดจะได้มั่นใจว่าพี่มีแค่หยดคนเดียว
เท่าไหร่คะ
สำหรับคนสวย20พอจ้ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ อ้าวน้องหยดจ๋า นี่พี่ซื้อขนมจีนเส้นสดที่น้องหยดชอบกินมาฝาก
อะไรใครอยากกินฉันไม่ได้อยากกินซะหน่อย
ก็พี่เห็นน้องหยดอ่ะกินแต่ขนมมันไม่ดีต่อสุขภาพกินนี่รองท้องสักหน่อยดีกว่า
แกเรียนจบอะไรมาวะทำมาเป็นพูดเรื่องสุขภาพแกเป็นวินนะเว้ยไม่ใช่หมอ
เรื่องแค่เนี้ยใครๆก็รู้หรือนายไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยปากดี
อย่ามามีเรื่องกันแถวนี้เลยนะนี่มันหน้าโรงงานอายคนเขา
หยดก็รู้ว่าเนี่ยมันมีเมียแล้ว หยดก็ยังไปคุยกับมัน มันบาปนะรู้ไหม
มันไม่ใช่เรื่องของนาย
แต่พี่เป็นห่วงน้องหยดจริงๆนะ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหมคนที่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไปกันเถอะพี่เฟียสอยู่แถวนี้ฉันเหม็นขี้หน้าคน
เท่าไหร่ครับพี่
40ครับ
เอองั้นเดี๋ยวผมไปเอาตังค์แป๊บนะครับ
เฮ้ยของที่สั่งไปจะได้ยังวะ เหยื่อจะกินเบ็ดละ หรอของแท้แน่นะไม่ใช่กินแล้วไม่หลับลุกขึ้นมากระทืบฉันนะเว้ย เออได้ แพงแค่ไหนก็สู้ขอให้เคมน้องหยดคนสวยให้ได้ก็พอ นายมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็อยู่นานพอที่จะได้ยินว่านายกำลังจะทำอะไร
หรอ งั้นรู้ก็ดีแล้ว นายจะได้เลิกหวังกับน้องหยดเพราะว่าคืนนี้น้องหยดจะไปเที่ยวกับฉันแล้วเว้ย
แกอย่าคิดจะทำอะไรน้องหยดนะ
ทำไม เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนคนที่สามอย่างนายไม่เกี่ยวเว้ย
เดี๋ยววันนี้จะพาหยดไปไหนล่ะคะ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันต่อ
แล้วพี่ค่ะ
หยด
อะไรอีกเนี่ย
กลับบ้านเถอะนะหยดอย่าไปเที่ยวกับไอ้นี่เลย
เป็นวินนี่มันว่างมากเหรอถึงชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นน่ะ
ถึงพี่จะเป็นแค่วินอะแต่พี่ก็หวังดีกับหยดนะ ไอ้เนี่ยมันไม่น่าไว้ใจ
เป็นแค่วิน ทำหน้าที่อย่างกับตำรวจมันไม่มากไปหน่อยเหรอวะเอาเวลาไปรับส่งคนดีกว่าไหมไอ้กระจอกเอ้ย
ไปกันเถอะพี่เฟียสฉันหิวข้าวแล้วค่ะ
ไปสิจ๊ะ กินแต่ขนมเดี๋ยวก็คอแห้งหรอกไม่กินน้ำสักหน่อยหรอ
ก็ได้ค่ะ
เป็นไงชื่นใจไหม
ชื่นใจมากเลยค่ะ
เป็นไรหรอ
สงสัยวันนี้อากาศร้อนน่ะฉันเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
20ครับ
เห็นตัวเล็กๆเนี่ยหนักไม่ใช่เล่นเลยนะจ๊ะน้องหยดคนสวย
พี่จะพาฉันไปไหน
ก็น้องหยดอยากอยู่กับพี่2 ต่อ 2พี่ก็จะสนองให้น้องหยดอยู่นี่ไงจ๊ะ
ฉันไม่ไป พี่จะทำอะไรอ่ะ
อย่าทำเป็นสะดิดสะดิ้งนักเลยอยากมีผัวจนตัวสั่นไม่ใช่หรอ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ไอวิน แกมาได้ไงวะ
ไอสารเลวนี่แกทำอะไรอ่ะ
อย่ามายุ่งถ้าไม่อยากเจ็บตัว
แกออกห่างจากหยดเดี๋ยวนี้นะ
อย่าหวังเลยฉันรอวันนี้มาตั้งนานฉันไม่ยอมปล่อยไปหรอกเว้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
หยดเป็นไงบ้าง
เฮ้ย มีอะไรกันอ่ะพี่
ก็ไอ้นี่ดิมันมอมยาผู้หญิงจับมันไว้ที
เฮ้ย จะไปไหนอะ
เป็นไงบ้างหยดไหวไหม ไปโรงพยาบาลก่อน อ่ะเช้าๆกินนี่จะได้มีแรง
เดี๋ยวก่อนจ้ะพี่
มีอะไรเหรอ
ถ้าพี่ไม่รังเกียจอยู่กินขนมจีนกับฉันก่อนไหมจ๊ะ
อ่า
หรือว่าพี่รังเกียจฉันเพราะฉันเป็นผู้หญิงโง่ที่เกือบจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต
พี่ไม่ได้รังเกียจหยดหรอกอย่าคิดมากสิเรื่องที่มันผ่านไปแล้วอ่ะก็ให้มันผ่านไป
ถ้าวันนั้นพี่ไปช่วยฉันไม่ทันฉันก็คง
เอาน่าอย่าพูดถึงมันเลย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันทำแต่เรื่องไม่ดีกับพี่ว่าพี่แต่พี่ก็ยังไม่โกรธฉันขอบคุณมากนะ ที่พี่หวังดีกับฉันขนาดนี้
เรื่องแค่นี้เองพี่หวังดีกับหยดตลอดอยู่แล้ว
ฉันผิดเองที่ฉันชอบมองคนที่ภายนอกต่อจากนี้ไปฉันจะมองคนที่จิตใจพี่ให้โอกาสฉันได้ไหม ไปกินข้าวกัน
<laughs>